สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ อันนี้ก็มาแจ้งข่าวดี <laughs> วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 เมื่อคืนฝนตก ก็ตกได้โอเคอยู่ช่วงประมาณ 5 ทุ่มเศษๆ ช่วงเช้าๆ โอ้โห อากาศสดชื่นมาก แต่ว่าผมไม่ได้มีเวลา <laughs> ที่จะมาถ่ายคลิปให้ดูนะ ช่วงที่ถ่ายนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้วแหละ แต่ว่าวันนี้แดดไม่ออก อากาศดีสดชื่น ก็เลยมาเดินดูต้นไม้สักหน่อย ถ่ายคลิปให้พี่น้อง FC ได้ดู ดูต้นกระบกต้นนี้ สุดยอดอยู่แล้วต้นกระบก ไม่ว่าจะเป็นหน้าไหนเขาก็จะมีความเขียวเขียวสดชื่น เดี๋ยวก็แตกยอด อันนี้เป็นพะยอม พะยอมนี้พืชในวงของยางนาที่ไม่กลัวแล้ง <laughs> อย่างต้นนี้แตกยอดเฉยเลยนะ สวยงามสวยงาม พวกนี้เป็นไม้ที่มันผ่านแล้งมาแล้วหนึ่งฤดู แล้งนี้เป็นฤดูที่สอง ถือว่าโอเคแล้วแหละ ปลื้มใจแล้ว <laughs> มองไปมันเป็นป่าแล้วเนี่ย ดูแต่เนี้ยเดี๋ยวนั่งดูอย่างนี้เห็นชัดเลย ปีหน้าผมว่าโอ้ปีหน้านี้เป็นร่มแล้วคงจะได้เดินใต้ร่มไม้ อย่างต้นนี้เนี่ย อย่างพยุงเนี่ย พยุงจะเด่นมากเลย โตเร็วมาก ได้อาศัยร่มพยุงแล้วปีหน้า ไม้แดง เนี่ยช่วงระยะระหว่างไม้แดงสองต้นเนี่ย น่าจะเกือบ 3 เมตร พอดีเป็นช่วงของการผูกเปล <laughs> ผูกเปลนอนได้ช่วงพอดี ช่วงกลางวันนะ แดดจะจัดจ้าขนาดไหน แต่ว่าอุณหภูมิแถวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสูง อย่างปีที่แล้วเนี่ย ที่เขาโพสต์กันโลกเดือดโลกเดือด บางแห่งนะ เอาเฉพาะจังหวัดผมจังหวัดศรีสะเกษ40 กว่าองศา แต่ว่าในพื้นที่โซนของผมเนี่ย มันเป็นแนวชายแดนติดกับกัมพูชา อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 37 องศานะครับ มันมีสวนยางพารา สวนยางพาราเต็มเลยถัดไปเนี้ยก็เป็นเขา ไปด้านนี้เป็นชายแดนก็เป็นป่า ดังนั้น ต้นไม้ป่าไม้ คลายก๊าซออกซิเจน ในช่วงกลางวันทำให้อากาศสดชื่น ลดความร้อน ต้นขี้เหล็กต้นนี้ อันนี้ผมก็จะปล่อยให้มัน โตแข่งกับไม้ป่าเหล่านี้ต่อไป ดูพยุง โอ้สุดยอดมากสุดยอดมาก อันนี้เป็นต้นหว้า ดูจะแตกกิ่งก้านสาขาเกะกะไปนะ เดี๋ยวค่อยๆแต่งจัดทรงไป อันนี้ผมก็ บางวันผมก็เดินเข้ามาถือกรรไกรแต่งกิ่ง เดินเข้ามาหนีบไป ทยอยหนีบไปนะครับจะไม่ได้หนีบ รวดเดียว ยางนาโอ้สวยสวยสวยนะครับโอ้แตกยอด ปีนี้ผมเอาน้ำมาช่วยรดมันอยู่ <laughs> ต้องการที่จะกระตุ้นให้มันเป็นป่าเร็วๆอีกอย่างหนึ่งก็คือผมมีการปลูกซ่อมปลูกเพิ่มปลูกเสริมขึ้นมาเยอะ ก็เอามารดพวกนั้นแหละ ช่วยให้รอดเนื่องจากว่า ปีแรกไม่มีการรด ตายค่อนข้างจะเยอะปีนี้เลยช่วย ตรงนี้เป็นกระถินเทพาอันนี้ผมปลูกจากผมเอาเมล็ดมา ขุดหลุมจอกจอกจอกลงแล้วก็เอาเมล็ดหยอดลง ต้นไหนที่มันรอดมันก็โตนะ แล้วก็มีส่วนที่มันตายเนื่องจาก <laughs> หญ้าขึ้นคลุม หญ้าขึ้นท่วมอิดเลยไม่ได้ตัดทีนี้ มันเลยไม่รอดก็เลยมีการมาปลูกใหม่ ปลูกซ่อมใหม่ทีนี้ปลูกซ่อมจาก ต้นกล้าพันธุ์ที่ผมซื้อเมล็ดมาเพาะเองเพาะใส่ถุงดำแล้วก็เอามาปลูก มันก็ โตแล้ว ผมว่าปี นี้คงจะเริ่ม ใช้การได้เป็นบางต้นอย่างต้นที่ผ่านมานู่น ต้นนั้นมันอยู่คู่กันสองต้นพอดีต้นใหญ่มันไม่ค่อยสวย ก็จะเอาต้นนั้นแหละไปเผาถ่าน <laughs> แล้วก็ปล่อยต้นที่อยู่ด้วยกันนะต้นนั้นน่าจะสวยเพราะว่าผมหยอดสองเมล็ด เอาต้นนั้นไว้ให้โตต่อไปอย่างต้นนี้ก็ไม่ค่อยสวย กลายเป็นถ่านผมว่าเนาะ ในล็อกนี้ พยุงค่อนข้างจะเยอะ มองไปเป็นป่าพยุง <laughs> ลองคิดดูในอนาคตข้างหน้า 30 ปีข้างหน้า ผมวางยุทธศาสตร์ไว้ที่ 30 ปี ไม้พยุงเหล่านี้เมื่อมันโตขึ้น มันก็คงจะมีต้นเล็กต้นโตแหละ พยุงที่เราปลูกแล้วก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ อายุ 30 ปี ผมว่ามันน่าจะมีแก่นที่โอเคอยู่นะ มีไม่มีผมไม่สนใจหรอกนะว่าคงจะไม่มีโอกาสได้อยู่ใช้หรอก แต่หากอยู่ถึง ก็คงจะแก่ง่อมแล้วนะ <laughs> แก่ไปไหนมาไหนไม่ได้ ทำงานไม่ได้ แต่ว่าปากมันยังกินได้อยู่นี่นะ ตัดต้นไม้เหล่านี้ขายเดือนละต้นสองต้นดีไหม <laughs> ไม้สักอายุ 30 ปี ต้นโตๆ ขนาดคนโอบ ต้นละ 50,000 ได้ไหม อีก 30 ปีข้างหน้า น่าจะได้นะ พยุงอ่ะ <laughs> กี่หมื่นดี ประดู่ <laughs> ตะเคียน ยางนา ไม้แดง โอ้ย ผมว่ามันน่าจะสามารถอยู่ได้อย่างสบายเนาะ อันนี้ก็พามาเดินดูชัดๆ ภายหลังจากที่ฝนตกมา วันก่อนผมก็ <laughs> พาเดินดูนั่นแหละ เป็นคลิปอัปเดต วันนั้นเดินตากแดด แต่วันนี้มาเดินในร่ม ตะเคียนทอง ตะเคียนทองผ่านแล้งมาหนึ่งแล้ง สวยงามมากเลย สุดยอด สุดยอด เห็นแล้วปลื้มปริ่ม คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้แหละ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ